สบ,บายดีเด้อทุกคนเมื่อนี้ก็สิมาเล่าเรื่องขา้าวตะกี้เนาะทุกคนข่อยนั่นมากรุงเทพใหม่ใหม่เนาะพากันมารถเหมามากับหมูหาคนก็นางรถไทยรถอีแต๊เข้าวแหละมาทางมานั่นก็เป็นป้าเป็นยังแบบคือทางไปให้ไปโคกข้าเนาะมาหอดแลละก็พ่อขัวขัวใหม่ มานากันนำมูผู้ชายสองคนแล้วก็ผู้หญิงสามคนคนในบ้านเจ้าของแล้วก็บ,บ้านอื่นนำสองคนข่อยกับผู้ว่าบ้านนี้ยังนอนอยุพังบ้านข่อยที่ข่อยมาตะเกี้มาหอนแล้วเขาก็หายถ่ายื่เนเขาเขาก็ชื่อ,อยังไม่ให้กินกนิดก็นั่งถ่ายเฮือมหับเนาะพราเฮือมหับเลวก็ขามมาฟังไทยแต่ข่อยกับรู้ลวว่าบ้านยัง,งแต่มันเป็นข้าวตะขี้ไงก็เลยจำบ่อยได้นะทุกคน พอขามมาหอดแล้วกันไปนอนอยู่เฮือนข้าเจ้าเนาะบัดพรไปหอดแล้วป้าทุกคนเลยตกใจเนาะคนนั้นสีหาลอยคนเต็มเฮือนล่นะจุดมีมมีมงนอนคอยตอนที่คอยมานะ่มันเป็นช่วงสงการเนาะคนก็นเลยแบบมาหลายไงทุกขอยกมาเี่กก็มานอนอยู่เฮือนข้าเจ้านั้นสีหาขึ้น กางเว้นกับนอนอยู่เพื่อนเขาเจ้าอยู่แต่ว่ากลางคืนนอนอยู่เพื่อนเขาแต่กังเว้นมานี่แจ้งมาสิ3สาม T สี่นะเขาสิมาฮับเอามาฮับแล้วก็นั่งรถกับบ้าขาเจ้าไปไปนอนอยู่ทงนาทุกคนบานี่อันคาเมนเขาบอกว่าคาเมนเครื่องบินบินกายแฮนให้เขาไปยุ่ในต้นไม้เด้อหรือว่าอยู่นในเถียงจะออกมมอยุ่ในเป็นๆปนได้ที่ทงนาขาเจ้านะ ่อยได้ออกไปยูท่งให้ทงหน้านี่แหละสามมือมั้งสาม,มอแต่ก็จำไม่เคยได้ป็นไหนเนาะจำได้ว่ามือแรกนั้นเขาให้ไปยูท่งหน้าแล้วก็นางอยู่ในเถียงก็เจ้าแล้วก็มือที่สองมือที่สองท่านไปยูในยูในป่าทุกคน อยู่ในป่าแล้วก็นไปภากันอยู่เป็นกุ่มเป็นกุ่มแล้วก็เขาขัวไข่มาให้กินเนาะแบบชีวิตโคตรลำบากเลยตะก,กี้ชิม,มากรุงเทพน่ะเสียเงินกับเสียบานนี้มาเสียควมรู้สึกอีกมามาค้างอยู่นั่นชิมเมื่อกับ่าได้อีกตรงมาตรงมาให้ได้เนาะหลักลีอยู่ในป่าโงอย่งขลัวทุกคน <laughs> บานนี้จน้มือที่หามันค่อยก็ได้มากกับมูบค่อยกับ มาเห็นงานเป็นสาวล่างรถสาวคาเคตะกี้เงินเดือน2 0 0พันสามพันได้ตะกี้อ่ะอยู่ในสายซีเนาะมาคิดเห็นสมัยนี้ยังโง่ยังอยากหัวคิดจะขัวตะก่อนเลยมากรุงเทพใหม่ๆเนาะกะ็ยยันยานแนปบุก้าไปใซ่เลยไปได้จะตลาดแล้วกะ็ทางไปตลาดกับปีนกำแพงออกกำแพงสูงสูง,สง,สงกับปีนออกได้ซื้อข่อยกรมูอนี่แหละประวัติข่ สมัยตะกี้ที่มากรุงเทพแรกประสบการณ์ครั้งแรกแตะหัวจังหวะทุกคนความอยากมาเนาะโอ่ง,งเฮียนมามากรุงเทพประสนหลักมาแล้เสียเงินขเจ้าใหายขจาตังแพงขี่รถอีแต็กมาลงมาเหตุงานล้ะกาอันเป็นชาวล่างรถเนุ่ปั๊มน้ำมันจอดแต่ะอยู่น,ปนาปากนาปากซอยนาะปันะ่มน่ะเต็มรถนะ พอดอยากหายอยากห้องวันชุกสาวอาทิตนี้รดโคตรหลายเลยทุกคนบัดนี้เป็นหลากสีดดฟุ่นเนาะบัดจะขอบัดมาใหม่เนี่ยตะกี้ยออิ่งอยากหายอยากห้องคือทำเงินยอดเวลากลับไปได้เนาคือพี่จุบม,มาดอกนะคิดเห็นเลยนะตะก,กี้พี่ชุบม,มาดอกมากับมากักเมานอนอยู่นั่นสีหาหมือจัง่านไปเยือนไปก็อยู่ตั้งสีหารลยคนยังเหงื่ออยาก้องเหตดใดงจังได พอมาคิดคู่มือนี่โอ้ขอบ่ได้ว่าเด้อข่อยสิมาเด้อทางน่ะบ่ได้คิดว่าสิมา